เรื่องกากับนกยูง กานั้นมีขนสีดำสนิทเป็นเงางามแต่มันไม่พึงพอใจในสีของมัน จึงเก็บขนของนกยูงที่ร่วงหล่นมาแซมที่หางของมัน แล้วเอาไปอวดเพื่อนๆนี่นี่นี่ขนของข้าเป็นยังไง สีสันสวยสดไปเลยใช่ป่ะเออ เพื่อนกาพากันแปลกใจร้องถามว่า กา เจ้าไม่อยากเป็นกาแล้วเหรอ เจ้ากายักไหล่แล้วตอบว่าเฮ้ยไม่ละกาอย่างพวกเจ้าขนดำอัปรักษ์ยิ่งนัก ข้าไม่อยากเป็นหรอก ข้าไปอยู่กับพวกนกยูงพวกนั้นดีกว่าเท่กว่ากันเยอะเลย เจ้ากาทำเป็นเดินเฉิดฉายเข้ามารวมกลุ่มอยู่ในฝูงนกยูง เมื่อนกยูงเห็นก็รู้ว่าไม่ใช่พวกเดียวกับตน หน่อยแน่เจ้ากาต่ำต้อยหรือจะมาเทียบเสมอนกยูงผู้สูงสง่าอย่างพวกเรา ไม่มีวันเสียหรอกว่าแล้วนกยูงทั้งฝูงก็รุมเข้าจิกตีเจ้ากาจนสะบักสะบอมนี่นะนี่นะนี่นะ เจ้ากาหนีออกมาได้ก็หลบไปรักษาแผลและถอดขนนกยูงออก มันตัดสินใจกลับไปหาเพื่อนกาแต่ไม่มีใครยอมรับมันเลย พวกเราไม่ต้อนรับกาอย่างเจ้าที่ดูถูกชาติกำเนิดของตัวเองหรอกนะ เจ้าไปซะเถอะ เมื่อไม่มีใครยอมรับเจ้ากาจึงต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่ไม่ควรดูถูกตนเองครับ